สวัสดีครับชาวโลกนะครับ มันจะมีประเด็นหนึ่งครับ เรื่องการใช้รถนะครับ เคยมีโอ้โหจริงๆเอาเกิดไปถึงอุบัติเหตุบนถนนก่อนนะ เรื่องที่มันเกิดจากสิ่งนี้มันเยอะมากนะครับ แต่จริงๆมันเคยมีน้องคนหนึ่ง เคยหลังไมค์มาหาผมนะ ถ้ามาอ่าน ถ้ามาดูแล้วเจอผมต้องขอโทษด้วยจริงๆนะที่เอาเรื่องนี้มาเล่า แล้วไม่ได้ตั้งใจทำให้รู้สึกไม่ดีหรืออับอายนะครับ แต่ผมว่ามันเป็นตัวอย่างที่ดีที่ทุกคนควรจะรู้นะครับ น้องก็ถามผมว่าพี่ทำไม รถผมมันเบรกไม่อยู่อ่ะเขาก็ส่งคลิปมาให้ผมดูเว้ย ขับโคตรเร็วเลย แล้วเบรกมันไม่อย่างนี้เลยฟ้าวแบบเร็วอ่ะร้อยกว่าร้อยแบบร้อยค่อนๆแล้วอ่ะค่อนไปหาทางปลายแล้วอ่ะแล้วเบรกไม่อยู่นะครับ เบรกแล้วมันลื่นไปเลยเขาก็สงสัยว่าทำไมเบรกแล้วมันลื่นไปเลยล่ะพี่แล้วมันชนครับสรุปคือมันชนนะครับ ชนนะมันมีอุบัติเหตุนะครับ ไปจิ้มไปตามตูดเขา <laughs> แล้วถามผมว่าทำไมเบรกไม่อยู่ คือมันอย่างนี้ครับ รถยนต์นะครับ เดิมๆทุกคันที่มาจากโรงงาน โดยเฉพาะรถที่เป็นรถบ้านทั่วไป ไม่ใช่รถที่มาเป็น sport package หรือว่า performance package แบบที่เป็นแบบ มากับชุดเบรกกับช่วงล่างที่สุดยอดและทนสถานกับทุกอย่างกับความเร็วกับทุกเรื่อง จะอยู่ในโค้งกุนซัดยังไงก็จะยังเอาอยู่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เบรกรถบ้านนะครับมาด้วยจานเบรกที่เป็น metal composite เป็นเหล็กธรรมดาธรรมดานะครับ อาจจะเดี๋ยวนี้มันจะเป็น high carbon steel ขึ้นมานิดหน่อยจะทนร้อนกว่าแต่ก่อน แต่ด้วยความที่ขนาดมันเล็กมากเนี่ย heat capacity นะครับ หรือว่า ยังไงดีอ่ะพื้นที่กักเก็บความร้อนมันก็ไม่เยอะนะครับ แล้วก็ขนาดของคาลิปเปอร์หรือตัวปั๊มหนีบผ้าเบรกเนี่ยที่เอามาจับกับจานเบรกเพื่อให้หยุดเนี่ยเขาก็ทำมาแบบพอใช้งานได้นะครับ เพื่อที่ ยังไงเดียจะให้เกิดค่า maintenance ที่ไม่มากเกินไปและใช้ต้นทุนการผลิตที่ไม่สูงเกินไปราคาที่ขายเราก็จะได้ไม่เยอะเกินไปนะครับ ง่ายๆคือเบรกมันแค่พอเบรกได้หยุดรถทั่วไปหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุได้ ถ้าเราขับด้วยความไม่ประมาทและความเร็วไม่สูงเกินไปนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาอาจจะมีเช่นขึ้นลงเขาห้วยลงดอย ขึ้นดอย เบรกเยอะๆ อย่างนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องมีการพักกันบ้าง หรือว่ามีวิธี manage ความร้อนเบรกให้ดีนะครับ เพราะทนความร้อนได้ไม่มากเหมือนเบรกที่สมรรถนะสูงและจานใหญ่มีพื้นที่กักเก็บความร้อนเยอะๆ ทนความร้อนได้เยอะๆ ของเหลวในเบรกทนในระบบเบรกทนความร้อนได้เยอะๆ เหยียบแล้วเบรกไม่เฟดเมื่อความร้อนสูง และหยุดที่ความเร็วสูงได้ดี เราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้กับเบรกรถบ้านนะครับ จนกว่าเราจะอัปเกรดทุกๆอย่าง แล้วเมื่อเราทำเบรกดีแล้วนะครับ ที่ถัดมาคือยางครับเบรกจนล้อล็อกจน ABS ทำงานนะครับ นั่นคือเบรกจนดีมากแล้ว แต่ถ้ายางไม่ดีมันก็จะหยุดไม่ได้นะครับ นี่คือพื้นฐานที่หลายคนไม่รู้มากๆ เจอโพสต์ในรถใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวนี้เราต้องยอมรับว่าการซื้อรถเนี่ยง่ายกว่าแต่ก่อนมากนะครับ เราจะไม่มานั่งจับประเด็นว่า ใครขับ คนกลุ่มไหนขับหรืออะไร เอาง่ายๆว่ารถบนถนนเนี่ยโดยเฉพาะรถที่เป็น Eco Car หรือว่ารถ B segment เนี่ยเดี๋ยวนี้ออกกันเยอะมากนะครับ หลายๆคนก็เห็นในความสะดวกนะก็แล้วก็ผ่อนง่ายนะครับ ผ่อนเบาผ่อนได้หลายปีมากขึ้นก็จะซื้อกันเยอะขึ้น สาระสำคัญคือหลายคนไม่เคยมานั่งศึกษาพื้นฐานการใช้รถเลยนะครับ เราจะเห็นการทิ่มตูดกันบนถนนเนี่ยเยอะมากและบ่อยมากนะครับ คลิปอุบัติเหตุก็เยอะมากจากการเบรกไม่อยู่เบรกจนรถเป๋นะครับ ทั้งที่ช่วงล่างรถยุคใหม่เดี๋ยวนี้ต่อให้เป็น Eco Car เองก็ firm กว่าแต่ก่อนเยอะมากนะการทรงตัวดีมาก ใครลองไปขับ Yaris หรือว่า Vios รุ่นใหม่ๆนะครับ คุณจะค้นพบว่าการตอบสนองมันดีขึ้นเยอะนะครับ ความโคลงน้อยลงเรียกว่าเข้าขั้นแทบจะสะเทือนกันเลยดีกว่า ข้อสำคัญคืออยากจะขับเร็วหรือว่าทำเวลาเดินทางบ่อยๆนะ เปลี่ยนยางนะครับ ถ้าขยายขนาดล้อแม็กให้แก้มยางบางลงได้แต่ไม่ต้องบางเกินนะครับ ทำได้ก็ทำแล้วอย่าใช้ล้อกอล์ฟพยายามใช้ยางนี่คุณภาพใช้ได้นะครับ เกรดปานกลางขึ้นไปนะล้อสักขอบ 15 16 17 เนี่ยถือว่ายังไม่แพงมากนะครับ ทั้งตัวล้อและตัวยางแบรนด์ไทยแท้ก็เยอะเลนโซก็ดีนะครับ D1 SF D1 โอ้ยวีนงวีนอมเยอะไปหมดนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกให้ดีขึ้นนะครับ ผ้าเบรกที่มีพลังการกัดเนื้อจานเบรกให้มากขึ้นถ้าขยันขับเร็ว แล้วก็ทีนี้มันก็จะเกิดความร้อนมากขึ้นเพราะมันเกิดแรงเสียดสีเสียดทานเยอะขึ้น เบรกมีหน้าที่เปลี่ยนพลังกลนะครับ พลังงานกลให้กลายเป็นพลังงานความร้อน โดยการจับเข้าไปที่ชานเบรกปึ้งทำให้รถหยุดลงได้พลังงานความร้อนคืนมา พลังงานความร้อนไปไหน พลังงานความร้อนจะอยู่ในทุกส่วนที่อยู่ในระบบเบรก แล้วมันจะหาทางออกได้อยู่แค่ไม่มากนะครับ ความร้อนต้องมีทางออก ถ้าไม่มีก็จะทำให้ทุกอย่างแย่ลง จะทำให้เบรกไหม้จะทำให้น้ำมันเบรกเหลว ก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันเบรกด้วย แล้วก็อย่าเบรกโหดไปติดกัน จะทำให้ทุกอย่างไหม้ แล้วจะทำให้เบรกไม่อยู่ พอน้ำมันเบรกเหลวแล้ว ก็จะทำให้แรงดันในระบบเบรกหายไป หรือที่เราเรียกกันว่าเบรก fade กดปุ๊บ อ้าว เบรกหายอะ หาไม่เจอเลยทีเนี้ยกดปึ้งแป้นนิ่มจมลงไปเลย เพราะว่าเราไม่มีแรงดันไฮดรอลิกในระบบเบรกของเราแล้วนะครับ ต้องใช้น้ำมันเบรกที่คุณภาพดี ทนร้อนได้นิดนึง จะแพงกว่าปกติหน่อยก็ถ้าเอาที่ราคาสมเหตุสมผลก็จะมี AT SL6 อันนี้โอเคมากนะครับ ดีกว่านั้นขึ้นไปอีก AT Type 200 1 ลิตร ราคามาตรฐานอยู่ประมาณ 800 บาท เจอดีลดีๆ บนเว็บขายออนไลน์ 1 ลิตรจะอยู่ประมาณ 600-700 บาท รวมส่งดีมากนะครับ อัปเกรด ผ้าเบรก น้ำมันเบรก โดยเฉพาะคนที่ขยันขึ้นลงดอย คุณจะขอบคุณตัวเองที่เลือกทำสองสิ่งนี้ และใช้ยางที่ดีกว่าเดิมโรงงานเลยเดิมโรงงานเนี่ยเขาเอาเป็นยางที่พอใช้ได้ขับแล้ว ขับได้มีเสถียรภาพอยู่ในความเร็วในที่จำกัดไม่เยอะมาก ถ้าคุณเอาไปเปรี้ยวไปซิ่งแล้วกดเบรกตุ้ม ตายเลยครับ จะพาคนอื่นตายด้วย อย่าทำอีกนะ น้องที่ผ่านมาแล้วได้ยินผมพาดพิงก็กราบขออภัยนะครับ มันจำเป็นต้องเล่าจริงๆครับ เพราะผมเชื่อว่ามีคนอีกมากมายบนโลกนี้ที่ ใช้งานรถแล้วบางทีเราขับแล้วเรารู้สึกว่า เอ้ย ก็โอเคอะเหยียบเหยียบเหยียบเพลินนะก็ตอนช้าๆมันเบรกอยู่อะตอนเร็วๆมันก็รู้สึกเหมือนจะอยู่ใช่ไหมเพราะเราเคยมีความมั่นใจมีความเคยชินว่าเราแตะเบรกปุ๊บรถชะลอหยุดให้เราได้นะครับ แต่พอความเร็วเพิ่มขึ้น ความร้อนในระบบเบรกเพิ่มขึ้น ที่จริงตอนเร็วๆเนี่ยไม่ต้องร้อนก็ได้นะ เบรกปั้งลงไปมันก็แทบจะไม่อยู่อยู่แล้วครับ นะ แนะนำให้ลอง ค่อยๆเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเร็วนั้นๆ เรียนรู้ระยะเบรก เรียนรู้รถของเรา รถความเร็วนี้หักหลบอย่างนั้นอย่างนี้มีคนตัดหน้าเราจะเอารถอยู่ไหม พยายามขับรถอย่าประมาทนะครับ ขับเร็วๆมันมีอะไรให้คิดเยอะกว่าที่เรา คิดไว้เยอะ นะ เชื่อผมค่อยๆขับ อยากเร็วก็ พยายามเรียนรู้รถตัวเองเยอะๆ พยายามทำรถให้พร้อมที่จะเร็ว ยางและเบรกและช่วงล่างสำคัญมาก สำคัญกว่าความแรงอีก เพราะรถที่ไม่แรงก็เร็วได้ นึกออกไหม ขับไปถึง 200 ขับไปถึง 150 ได้เหมือนกันหมดแค่ไปถึงช้าหน่อย แต่เมื่อถึงความเร็วนั้นแล้วมีผลเหมือนกันหมดเลยจะแรงไม่แรง ระบบอื่นต้องพร้อมจะรองรับช่วงล่างยางเบรก นะยางนี่มาก่อนเลย เบรกนี่มาเลยช่วงล่าง เดี๋ยวนี้รถเดิมๆก็ดีขึ้นนะครับ แต่ก็ถ้าอัปเกรดได้ก็จะดีต่อตัวเรานะ ค่อยๆ เรียนรู้ค่อยๆขับ ค่อยๆทำกันไป อย่ารีบ มันอันตราย รถยนต์นี่มันคือเครื่องจักรสังหารนะหนักเป็นตันชนทีนี้โอ้โห สุดยอดไปเลย เละเทะกันมาเท่าไหร่แล้วกับในคลิปนะครับ พยายามอย่าเป็นคนที่อยู่ในคลิปกันเลยนะจ๊ะ เป็นห่วงนะครับ เลยพูดมายาวขนาดนี้ 8 นาทีกว่าแล้ว โอ้โห นานไปแล้ว นะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และหวังว่าจะเตือนสติกันได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ก็เท่านี้นะชาวโลกเดี๋ยวมันจะยาวไป แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีจ้ะ